อาจารย์บรรพตนะคะ จบแพทย์แผนไทยมาสามสาขาด้วยกันด้านเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทยและนวดไทยนะคะ ตอนนี้เราออกบูธจัดงานนวดไทยกันนะคะ ใครจะมาใช้บริการนวดไทยแก้อาการชั่วโมงละสามร้อยบาทกับอาจารย์บรรพตชยล่านายกสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนอกจากนี้เรายังมียาน้ำสมุนไพรที่มีคุณภาพขึ้นทะเบียนยาถูกต้องนะคะ ไว้แนะนำสุขภาพสำหรับใครที่มีปัญหาเจ็บป่วยเรื้อรังมีโรคประจำตัวนะคะ สามารถใช้สมุนไพรไทยช่วยในการปรับธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟให้สมดุลกันนะคะ ตรงนี้เรามียาหม่องไพลดำด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการ จะใช้ยาหม่องนะคะ ผสมกัญชาที่บรรเทาอาการปวดเมื่อยได้นะคะ สมาคมของเราจัดตั้งอยู่ที่สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งวชิรธรรมสาธิตห้าสิบเจ็ดแยกสิบบางจากพระโขนงกรุงเทพมหานครนะคะ ติดตามผลงานได้ที่ เฟซบุ๊ก เปโตรแพทย์แผนไทยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด ห้า หก หก เก้า เจ็ด ได้หรือยังคะ
ยังค่ะ
<laughs> สอบถามได้นะคะ มีบริการนวดไทยค่ะ
อืม
อ่า ของเรามียาสมุนไพรไว้ช่วยปรับธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟด้วยนะคะ
อืม
ยาหม่องไพลดำอันนี้ผสมกัญชานะคะ สามารถใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ค่ะ
มีพรุ่งนี้อีกวันเหรอ
ใช่ค่ะ
เออมามาจากจังหวัดไหนเนี่ย
โทรมา อ๋อจริงๆมาจากเพชรบูรณ์
แล้วคิดว่ามาจาก
ค่ะแต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรอ
ค่ะสุขุมวิทนะคะตามที่อยู่ที่ให้ไป
อ๋อ ค่ะ
ใครสนใจนะคะ จะมาลงทะเบียนเรียนนะคะ สมัครเราก็เปิดรับนักศึกษานะคะ เรียนหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงด้วยนะคะ ก็สามารถมาลงทะเบียนเรียนได้ค่ะ รับรุ่นละเจ็ดคนเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้พิเศษมากๆสำหรับนักศึกษาที่สนใจจะเปิดร้านเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะคะ เรียนจบ ยี่สิบห้า วันมีใบประกาศให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนำไปเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้ค่ะ คุณสามารถที่จะมาลงทะเบียนแล้วก็เริ่มเรียนเลือกวันเวลาที่สะดวกในการเรียนได้นะคะ จบ ยี่สิบห้า วัน จะมีใบประกาศให้สบสรับรองหลักสูตรแล้วจึงสามารถนำไปเปิดร้านเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้ค่ะ
อ่าสวัสดีนะครับไปกันเท่านี้เดี๋ยวมาดู TikTok กันนะครับ TikTok ถ้าลุงตู่จะมานวดก็มานวดนะครับ
ในงานก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับกัญชานะคะ หลายอย่างเลยค่ะ จัดแค่สามวันเท่านั้นนะคะ ที่สมุทรปราการวันที่สิบถึงวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ อยู่ใกล้กับเอ่ออีซูซุบางเสาธงนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ เลยมานิดเดียวก็จะเป็น ทางเข้าชมงานมหกรรมกัญชาจังหวัดสมุทรปราการนะคะ สินค้ามากมายหลายอย่างเลยค่ะ รวมทั้งมีต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรหลายชนิดจำหน่ายในงานด้วยนะคะ
บริการ
หรือมีปุ๋ยด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะ เอาปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ไปปลูกพืชผักผลไม้ได้มากมายเลยนะคะ
บางทีบางเสาธงนะครับหมอบรรพตแพทย์แผนไทย แล้วก็ฝากผมลุงตู่ปวดเส้นปวดเอ็นก็มานวดได้นะ
ที่นี่เรามีตรวจวิเคราะห์อาการก่อนนะคะ ที่จะให้บริการนวดไทยมีการซักประวัติถามอาการกันก่อนนะคะ
จ่ายนะครับสี่ร้อยบาทต่อ
ใครที่มีโรคประจำตัวเจ็บป่วยเรื้อรังหนักๆนะคะ ก็ต้องจัดยาสมุนไพรในการช่วยปรับธาตุก่อนนะคะ
ทีนี้นะครับจัดภาพ
ถึงจะรับบริการนวดไทยได้นะคะ
ให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณแทนนะครับ เฟซบุ๊กก็เปโตแพทย์แผนไทย
ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของสมาคม
ยูทูบก็บรรพตแพทย์แผนไทยไปแชร์ไปแชร์ให้ด้วยนะครับ ติ๊กต็อกครับ ทีนี้นะครับเราก็ เส้นข้างซ้ายนะครับเขาเรียกว่าเส้นอีคาอีคาข้างซ้ายปิงคลาข้างขวานะครับกาละธานีลงแขนและขาช่วยแชร์ช่วยแชร์กันต่อๆกันไปเลยครับ ติ๊กต็อกแพทย์แผนไทยครับ มาดูกันเลย อันนี้เขาเรียกว่าที่ไหนเนาะ
มหกรรมกัญชาจังหวัดสมุทรปราการ
มหามหาสกรรมกัญชาจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวมานวดเส้นกันนะครับนวดรักษาโรคทั่วไป นะครับเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด ห้า หก หก เก้า เจ็ดนะครับ
มีสามวันเท่านั้นล่ะ
วันพรุ่งนี้ก็หมดแล้วนะครับอยู่ที่บางเสาธงข้าง ข้างกับอีซูซุนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด ห้า หก หก เก้า เจ็ดนะครับ ฝากไปถึงลุงตู่ปวดเส้นปวดเอ็นก็มานวดได้นะครับ
ใครสนใจนะคะจะลงชื่อนะคะตอนนี้ทางสมาคมนะคะ ได้ร่วมกันลงชื่อเพื่อให้ เป็นกระทรวงการแพทย์แผนไทยนะคะเราจะได้บริหารดูแลให้แพทย์แผนไทยเติบโต นะคะตอนนี้แพทย์แผนไทยก็มีมากมายทั่วทุกจังหวัดนะคะจะได้มีงบประมาณในการไปช่วยเหลือ พัฒนาการแพทย์แผนไทยค่ะ สามารถมาร่วมลงชื่อกันได้นะคะ อ่านี่
เข้าไปลึกๆถึงกล้ามเนื้อกายปวดขานะครับ ปวดหลังนะครับป้องกันเป็นหมอนรองกระดูก เป็นการทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งบางทีก็ต้องไปผ่าตัด แล้วก็กลายเป็นคนพิการไปเลยก็มี หยิบไปเจียวให้พี่เขาหน่อย
ครับ
ปรึกษาได้นะครับ อยากร่วมลงชื่อให้เป็นกระทรวงการแพทย์แผนไทยก็มาลงได้นะครับ
ร้อยห้าสิบชั่วโมง
ค่ะเปิดอบรมค่ะมีใบประกาศให้ด้วยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เอ่อหลักสูตรละเก้าพันใช่ไหม
เก้าพันบาทครับ
เก้าพันได้ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะเอกสารประกอบการอบรมแล้วก็ใบประกาศภาษาไทยภาษาอังกฤษ ยี่สิบห้าวันจบก็ได้ ค่ะ เอาไปใช้สมัครงานหรือจะเปิดร้านก็ได้นะคะอยู่ได้ทุกจังหวัดเลยค่ะ
อืม ผมต้องไปเรียนที่ไหนเนี่ย
นี่แหละเรียนที่เนี่ย
อ๋อเหรอ
สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
มีที่จอดรถไหม
อ๋อจอดในแยกสิบอะค่ะมี
แล้วก็เดินมาใช่ไหม
ค่ะใช่ เพราะไอเนี่ยมันอยู่ตึกเนี่ยมันอยู่ติดถนนไง ซอยห้าเจ็ดอะ ด้านหน้ามันจะจอดได้แค่มอเตอร์ไซค์
อ๋อนี่แหละปัญหาผม
อ่า อือฮึไปจอดในวัดก็ได้เพราะอยู่ใกล้วัดทุ่ง
อ๋อวัดทุ่งใช่ไหม
เออเดินใช่ใช่เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตอะ
อ๋อ
วัดแผนกมัธยมอะ
ปกติไปเรียนเขาไปเรียนกันวันไหนอะที่สะดวก
ก็อยู่ที่ผู้เรียนเพราะว่านี่มันเป็นแบบเหมือนการศึกษาผู้ใหญ่
วันอาทิตย์คนเยอะไหม วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะไหม
เออ คือเรารับแค่รุ่นละเจ็ดคนอะอ๋อสมาคมเราไม่ได้รับได้เยอะนะใช่จะจำกัดถ้าเต็มแล้วก็คือเต็ม
อ๋อ เพราะว่าคนสอนไม่ไม่เยอะเนาะ
ใช่คนสอนก็อาจารย์บรรพตอ่ะ เขาจะรับได้แค่เจ็ดคนเดือนหนึ่งนะ
อืม
ไม่เยอะค่ะบางทีผู้เรียนก็เรียนวันธรรมดาบางคนก็เรียนแต่วันอาทิตย์
วันนี้หมอนรองคนมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกมาได้เลยใช่ไหมวันนี้
มาได้ค่ะมาได้
เท่าไหร่อ่ะ
เออตอนนี้คิดชั่วโมงละสามร้อยค่ะนวดแก้อาการ
อืมโอเค
ค่ะ โทรมาจองไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวลองไปบอกเขาก่อน
เออได้ได้
แล้วก็ค่อยเอามาเอามาลงดิน
อ่าสอบถามได้นะคะ สองใบมั้ง
หลับลึกอีกก็
ฮะ อะไรนะคะ
ยังมอง กัญชาป่ะ
มีค่ะ อันนี้ <laughs> เป็นยาหม่องเอาไว้ทาถู แก้ปวดเมื่อย
อันเท่าไหร่อ่ะ
เอ่ออันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ ขวดหนึ่ง
ของกัญชาแพง
ค่ะ
นี่นะครับสำหรับที่คลึงที่เป็นรองช้ำนะครับ
จองคิวได้นะคะ <laughs>
ศึกษาได้นะครับแพทย์แผนไทยโดยตัวจริง
มีหมอมีเตียงเดียว <laughs> ต้องจองก่อน